มาเป็นดาวเรนเจอร์ผมดึงระยะไว้ฮะ นี่สไตล์แบบโทรอนโต ยาโทโร่ยาโทโร่ดาวเรนเจอร์ฮะ สู้ได้ไม่ได้ก็มีพิสูจน์ให้เห็นแล้วฮะเฟสเลนบอยดาวเรนเจอร์ผมแต่ระยะยืนนะการโซนการลุยนี่ต้องดูกันอีกทีครับผม ว่าจะคมขนาดไหน คิว วาย คิว เอ็กซ์ ครับผม
Heal us.
คิวโซ่ครับ ฝ่ายด้าน ดี ซี ก็ฟิสคูลดาวมาฮะ วันนี้เข้าครีไปก็เจ็บครับผม โดนดาวเจอเหลาแล้วด้านล่างครับผมตายไปจะได้ครับ เรียบร้อยครับผมเฟิร์สบัตของเซซิโร่ค่าคือไปครับ ไอ ดี ซี ส่วนบนนี้ครับผมแจ็คกี้จัดการไวโม่ไปบริไซฟ้าเดียวไปครับเออร์วินพยายามจะสู้สู้ไม่ไหวฮะดับเบิลคิวของแจ็คกี้ครับฟาแบบอิ่มๆเลยฮะ อันด้านล่างนี้ตายเซซิโร่ครับโดนเวฟโดนครับ สั่งลุยไปฮะลีน่าแกงครับผม
Feed the flame.
มาสล็อตวาร์ปกับถัดไปสไตล์อาเรครับคาดไปนิดเดียวฮะ
Hmm, a scan for Radiant.
มาสล็อตวาร์ปกับถ่ายแล้วส่วนอินวอเกอร์ก็เร่งฟาร์มฟิเลส หกนาทีเงินหนึ่งตอนนี้เป็นดอลเจอร์ครับตามติดมาคือเฟเลต วอย
Dire's middle tower is having a
เฟเลตวอยก็ จะเล่นเป็นเมจิกวาแล้วครับแล้วก็ทางด้านมอมบินแมส ยังไงต่อครับผมลีน่าครับโดนมาไซแก๊งคือตัวครับแก๊งมาสามตัวแล้วฮะ
Irons in the fire.
ด้านนี้ก็วาร์ปกลับมาถอยไปฮะดรอดรอเรนเจอร์ครับผม เอกมาสวัสดไปฮะ ทอเลนเปิดย้อนต่อฮะ เอกเปิดมาเซซีโร่แล้วก็เอิร์ธสไลด์ครับผมอัดเต็มก็ใส่ได้ไอดีซีไอดีซีเรียบร้อยฮะ
Radiant shady.
นี่ก็ทอร์นาโดปลายผมที่ คิว วาย คิว เอ็กซ์ ครับ วันนี้ก็ไล่ๆตีบอลไซฟ้าลงมาใส่เออร์วินเออร์วินถอยฮะ
I'll do better next time.
Radiant just fortified.
ได้ยินเสียงโคโนมาแบบเต็มข้อผมทุบครับอะไรออนเอาเงินไว้ก่อนแล้ว วาบิลงมาเหมือนกันครับผมเธอได้ดอกของคัดครับแล้วดีครับไล่เข้าไปเทอร์โดปาดไปเยอะครับผมลีน่าไม่รอดฮะ เปิดมาต่อครับผมเธอไพบอลสเปซยิงตัวสตอมทิ้งไปก่อนครับ มีก้อนหินปามาเซนจานคิวผมคิวตามหรือเปล่าฮะ ไล่ตีไล่ทูไปครับ คิว วาย คิว เอ็กซ์ ครับผมกดคิวเลื่อนแล้วก็ถอยครับเนเจอร์ทันไดครับผมที่โดนเกี่ยวจากมาสล็อตครับผมนั่นคือหน้าตัวของฝั่งทอเลนนั่นเองครับแล้วสับไปเรื่อยๆครับ คิว วาย คิว เอ็กซ์ ตายครับ สกอร์เป็นสี่ต่อสิบครับเงินนำอยู่ หนึ่ง เค ครับ เอ็ม จี ทัช แล้ววิ่งเข้าไปเซซิโร่สตันตัดยืนอัดนะครับคาวอร์ดครับตัวของแอโร่ไฮกาและโคโนสเปียร์ข้อไปโดนอินวอเกอร์อินวอเกอร์ไม่รอดครับผม เรียบร้อยไปฮะ โดนนั้นเออร์วินจัดการครับลีกรุ๊ปถอยกลับไปเลยฮะ
Do Radiant want their middle tower to fall? Radiant are scanning for enemies.
ขึ้นบนมาผม ยืนตีหน้าโดของฝั่งนี่ฮะเอนเชียนแคมป์ไว้อยู่ครับ ฟาดลงต่อไปครับบูคอมาฝั่งนี้โดดครับบอดี้ไซฟาดหยุดลงครับผมสไซเปิดแมปไปด้วยฮะ จะไม่เห็นด้านโดของฝั่งเฟลเลตวอยเฟลเลตวอยโดดเข้าไปแล้วก็วาร์ปกลับไปเอาเข้ามาโดนพอดีด้วยฮะไพมอนสเปกเหยียบลงจังหวะนี้กับปิงก็เดชีเข้าไปนำรอกก่อนนะครับผมเฟลเลตวอยตายฮะ
And there.
ฟาร์มเอาเอ็กโคเซเบอร์ครับเซนคิวฮะเอาไว้หน่วงครับผมนี่ก็โคชิปครับผมเปิดไว้เอ็กซ์บาร์สปอร์ตลงไปฮะ ออเลนเลยครับผมอัดจังหวะนี้กดฮิวสู้ครับผมทางด้านเอนชาเดตครับ เอาฮิวมาหนึ่งฮะ แล้วเผาลูดทางด้านบูวาเซอร์ผมแล้วตามด้วยบอดี้ช็อตกวาดมาฮะคิวจากการนั้น คิว คิว เอ็กซ์ ไปครับผมตายครับเอนชาเดต ห้าต่อสิบสี่ครับแต่การเงินยังไม่กระเตื้องครับผมโมติเวทันนั้น ยังไม่ได้ทิ้งห่างจนเกินไปครับ เอาตีโลชาครับผมแอบแซบฮะ
Healing power.
กีก็ซันสไตล์ดูแล้วครับผมจะทันหรือเปล่าก็การรีกรุ๊ปของด้านโมติเวทันครับ วิ่งเข้ามาครับ ด้านฝั่งนี้ก็ถอยครับผมแต่มีวอร์ดวิชั่นไฮกราวฮะ ก็ปีสกิลไปเป็น X มาผมแล้วก็ฝั่งลูบิกจะ X มาก็คือครับ แต่ด้านลีน่าเลือกที่ไซโคโนเองครับหลบ X Mark
Do Radiant want their middle tower to fall?
โอชิปก็บอกแล้วก็ใส่นะเข้าไปเต็มข้อผม ไอ ดี ซี ตายฮะ ก๊อปปี้สกิลโกชิปไปฟอร์โรยิงเหลาอยู่ครับที่เดอร์ คิว วาย คิว ครับ วีทีโอบดเข้าไปถึงหรือเปล่าคนละเหลี่ยมครับแต่ว่าเซลเผา ใส่โคดเกินเซตอัพไว้ครับผมแล้วนี่เป็นบอลฉีกเข้าไป บอดี้ช็อตกวาดไปต่อหรือเปล่าเซนคิวใต้ผมเข้าไปค้ำเลยครับฝั่งข้างนี้มาสล็อตผมจัดการ คิว วาย คิว เอ็กซ์ ไปฮะ เซซีโร่ผมจัดการนั่น ไอ ดี ซี ครับ
Radiant's top tower is under attack.
ขึ้นไปสูงแล้วเฟลิดบอยไม่จ่ายโคโนโดนเฮกโดนสตันครับผม น่าจะเป็นการเซอร์ไพรส์ บิงย่อมๆ
Dire's middle tower is under attack.
ด้วยฮะของด้านไลออนเซซีโร่ฮะ โอ้ไม่รู้จะ ดูเลนไหนผมเกมมัน
Radiant's top tower?
อืดมากฮะ เกมมันเอื่อยผมเป็น
And over here, Radiant's top tower.
เอ็มจี ท่านี่ ไล่บทไปเรื่อยๆครับ map control แล้วก็ตี tower ฮะ ไพมอนสปีดเปิดมาจังหวะนี้ครับ ด้านเอล
Dire's middle tower has fallen.
บี เซ เอ ครับผมตี tower ตรงกลางออกไปก่อน ครับเออร์วินนะ
Dire don't look too scared of Radiant's top tower.
ฝั่งล่าง ตัวของดาวเรนเจอร์ฮะ
And here.
โดดมาจังหวะนี้โคโนเน้นไปครับเออร์วินเหยียบด้วยแคปจากวงนอกครับ บี เค บี เปิดทันหรือเปล่าเปิดไปก็เท่านั้นนะผมฝั่งนี้เปิด บี เค บี รอไว้เลยครับ ไอ ดี ซี วิ่งเข้าตีนะเซซิโร่เซซิโร่ครับเจอวอร์ดครับเช็คลงในจุดนี้ อันนี้ไพวอลสปีดครับผมตามปิดกันมา ฝั่งด้านนี้ไซโคนครับผมแล้วก็ดิสเปลลงไปซันยัดลงย้ำต่อ อินโวเกอร์เปิด บี เค บี ครับผมแล้วก็สไซด์ครับผมเก็บลงครับใส่ลีน่าไปได้ผมแล้วนี่ครับยาโม่ครับผมโดนมาดิช็อตขวานป่าครับเออร์วินรับหน้าแทนไปก่อนครับใช้ไพบอลสปีดเอกตัดต้นไม้ใส่ลิงอีกครั้งครับผมมังกี้คิงดิปปิ้งแบล็คครับผมผลักสองแล้วผมกัดลงอีกทีครับผมแจ็คกี้สาวยิงไปใส่เรื่อง คิว วาย คิว เอ็กซ์ ครับผมแต่ก็เข้าไม่ถึงแล้วฮะ ฝั่งนี้บอลเดไซฟาดหยุดไว้ต่อผมกลับมาครับ โอ้ของแจ็คกี้ผม หาเหลี่ยมยิงกันไปฮะหาเหลี่ยมยิงหาเหลี่ยมโหนว่าล่อซื้อครับผม ล่อซื้อแบบจัดๆผมตายหรือเปล่าเฟรนบอยเจอมันช็อตต่อสุดท้ายครับผมฝั่งนี้ครับหน่วงเข้ามาครับวานั่นศิลปินลงย้ำต่อเฟียเลสก็ตายครับผมโดนสองหนึ่งจากด้านหลังฮะ
Come get healed.
ตายครับผมเอนชาเนตด้านบนฮะโดนไอซ์วอลขังครับ กำลังดูว่าตอนนี้ครับโมติเวตท้านี่ขึ้นบ้านยังไงน่าจะรอโลชาโดดไปอีกหนึ่งนาทีฮะ ได้เอจิชัวร์ก่อนครับ เสี่ยงเดี๋ยวโดนวอยครอบฮะถ้าเข้าไปสุ่มสี่สุ่มห้าทะลึ่งกันไปฮะ โลชายังไม่เกิดก็มาฟิกเลนล่าผมโดนเฮกเปิดไปฮะโมโนสเปียสวนมาผมจับล็อกไปสองครับดิฟฟิงแบนปาดไม่โดนครับเพราะเปิด บี เค บี ย้ำอยู่ฮะตายคู่ไปกับเซซิโร่แล้วก็คิว วินวอล์กถอยไปเลยครับเฟียเลสแล้วก็แจ็คกี้ฮะ ยึดเอาโพสกลับคืนมาไวโบแต่เป็นเอาโพสแห่งความตายออกเจอโคสแนปไปดาวเรเจอร์ผมยิงสองดีหายไปเลยฮะแล้วตอนนี้ไพบอสมิธมาหนีลำบากหรือไม่ครับผม บี เค บี เปิดครับเฟียเลส ฝั่งด้านลูบิกก็ไปแบ็กมาฮะ ยับยับผมหัวลั่นไปฮะแจ็คกี้ครับเรียบร้อยฮะ
Want their middle tower?
ยืนสาวอยู่ครับเปิด บี เค บี ครับมาสล็อตแปลกๆแล้วแบบนี้ฮะในเพลงนี้ มาสล็อตวาร์ปกลับทันเปล่าตีไม่ติดซันครับผมด้าน ไอ ดี ซี ครับรอดไปได้ครับมาสล็อต ฝั่งดาวเรนเจอร์ผม ล่างนี้มาครับผมฟิงก็เลยฉีดไปดิฟฟิงแบนย้ำต่อครับผมสแนปสแนปดึงใส่เอิร์คิวไวคิวเอ็กครับผมใส่คนเราไว้ฮะสไตล์อะไรครับอัดเข้าไปที่เดินฟิเลตฟิเลตเปิด บี เค บี สวนครับผมแต่เขาดับเบิลเดเมจยิงจกมากผมยืนไม่ไหวฮะบูคองมานเปิดมาจากนี้ครอบใส่ลงเต็มที่ด้านของ คิว ไอ คิว เอ็กซ์ ไซผมและลีน่าซอยยับยับผมยิงรูครับพร้อมทั้งฝั่งเฟเลตวอยตีหน้าแหกกันไปครับ คิวตายผมมังกี้คิงและด้านนี้ครับติดอยู่ในกลางดง บี เค บี เปิดได้ผมโกชิปเคลือบกันไว้เคลือบไม่ทันด้วยฮะตัวระเบิดไปก่อนซื้อเกิดมาครับมังกี้คิงครับ โอบล้อมไล่ล่าไปครับ ไอ ดี ซี ถอยแล้วนะฮะ ด้านฝั่งนี้ขึ้นมาผมตัวของเคียวกระโดดรีเช็คย้ำกันก่อนฮะ เล่นกันแบบตึงๆไอซ์การ์ดี้ต่อของเริ่มเยอะครับเฟเลตบอยเอาตรงนี้ครับโดนสตันแล้วก็โดน อี เอ็ม พี ฮะ ฟิงเกอร์เดชีดไปทอร์นาโดเปิดย้ำต่อไม่ตายครับเออร์วิน
Dire's top tower is under attack.
สวอลโลครับเซซีโร่ครับ เฮกเปิดมาครับจังหวะนี้เออร์สไปหยุดไว้แล้วมันช็อตกวาดผ่านเข้าไปครับกายสโลกย้ำต่อ อี เอ็ม พี ระเบิดเดิมทีครับผมทางฝ่ายบอยโม่ตายบอกเสือด้านโอแจ็คกี้จากการคิวคิวเอ็กมาเป็นที่เรียบร้อย บี เค บี เปิดมาครับบาสล็อต วิ่งไล่มาเข้าโรชาแล้วในเพนี้จังหวะนี้ครับผม บี เค บี เปิดกันเนี่ยฟิงเกอร์เดชีเข้าไปยิงสาวยิงยับต่อแล้วท่านเฟเลตบอยแต่เฟเลตบอยซื้อกันได้ไลออนก็ซื้อกันเหมือนกันฮะเออวินกับผมมีดินเด้งไปแล้วพอแล้วไพบอลสปีดเปิดมาเหมือนกันใส่โคนนะผมครับปวดกันไว้ใส่ด้านคิวแล้วตอนนี้ไวโม่ตายผมโดนมาสลัดจัดการวูคอบานเปิดไว้ผมตีตีเข้าไปเออสไปหยุดยั้งกันต่อพอเลนมาตีดิสเบิลครับกูคองครับผมตีนวดไปเรื่อยครับผมตัวแตกตัวระเบิดไปครับนั่นเอชเดเอชเดซื้อกันได้แต่ตอนนี้ครับผมโดนเฮกครับผมแล้วก็ โดนทำการเนี่ยฮะ
Now that you're dead, I find it easy to respect you.
โอ้โห กดการเชื่อไปโดนไม่ได้ผมเฟเลตบอยตายได้แบ็กไปครับผมรอบนี้ความได้เปรียบครับมาอยู่ที่ด้านบริเวณทันครับผมวอร์ดไฮกราวตรงนี้ไม่ได้เคลียร์ก่อนครับสำหรับนั่น LBZS ครับผมทำให้วิชั่นของทัศทำไว้ค่อนข้างดีฮะ ขึ้นไปเฟเลสครับผม น่าจะมีอากานิมเซปเซอร์ครับผมคาตากิซึมฮะ ซื้อไว้ก่อนหรือว่าเซฟซื้อเกิดดีครับทางด้านตัวของเฟเลสอินโวเกอร์ฮะ เอกเปิดไว้จังหวะนี้ครับ อี เอ็ม พี กว่าจะมาต่อฮะ ระเบิดเซนเออร์วินครับผมในนี้โกชิปสวนกันมาฮะ นี่ตัวของลูบิกกอฟไปแล้วนี้เมทิโอบดย้ำต่อพิงก็เดชีดไปใส่เออร์วินเอาเออร์วินไม่ไผ่มอสปีดแต่แรกแล้วฮะ โดนตึงเดินขึงไว้ครับผมเลยนี่ครับเอ็กซ์บัสปอร์ตไปแล้วโกชิบอทอเลนเปิดผ่านมาชนเข้าไปเตะบอลถึงได้ตัวของฟางครับคิวคิวเอ็กใต้ผมโคโนสเปียข้อไว้ใส่กาก้ากาก้ามาสล็อตยืนแท้ผมไล่ใส่เลยหยุดกาก้าไว้แล้วนี่ครับแรกๆจะเทรดกันกับเฟเลตบอยเฟเลตบอยไม่มีบายแบ็คครับซื้อกันมาเป็นเอชเดแล้วก็เรื่องตัวของฝั่งบรูมาเซอร์ลีน่ายิงยิบยาวจะต่อบอลใส่ฟาดลงไปครับผมเออวินยังไงต่อไพบอลสปีดครับผมตัวด้านดินครับผมติดอยู่ในคือฮะโอ้โห เรียกได้ว่าซวยจะจ้าผมตัวดินอยู่ตรงนี้ครับเสียไปฟรีๆครับผมเขาไปสตันไม่ได้เขาไปแทงไม่ได้ฮะโรชานเกิดแล้วด้วยครับผมในเพลงนี้ ดาวเรนเจอร์ยังอยู่ครับ รวมไปแบ็กตอนนี้ก็จ่ายไปสามตัวครับเฟเลตบอยบูมาสเตอร์แล้วก็เอ็นชาร์ครับ ฝั่งทางด้านทีม เอ็ม จี ทันผมมีแค่ไลออนครับผมไปแบ็กไปนั่นเองเอจิสมิธเข้ามาฮะ มีรีเฟเชอร์ด้วยครับผมเก็บเกมไปครับอินโวเกอร์เอาไว้ดับเบิลคาตากิซึมฮะ
Fire did the deed.
อัดลงล่างไปต่อครับแจ็คกี้ครับ
Radiant's bottom tower is under attack.
เข้ามาไฟบอลสเปนเปิดไปแล้วหรือเปล่าเฟดโมชีมาฮะ ด้านตัวของฝั่งแจ็คกี้ถอยไปเลยครับผม วันนี้ช็อตกวาดไปครับผมฝั่งแจ็คกี้ครับ
No.
แจ็คกี้ยืนครับก็ยิงเป็น ป้อมปราการใหญ่จะโคโนสเปียข้อของ ไอ ดี ซี ครับ ยังช่างใจไว้ยังไงดีครับฝั่งตรงข้ามเขามีเอจิสนั่นเองฮะการลงเย้าต่อไปครับผมโคโนสเปียข้อไว้ตีไปใส่แล้วอินโวเกอร์อินโวเกอร์ว่าครับผมสลับชีตมาไม่ทันหรือเลยหรือเปล่าซันเปิดไว้ครับกูคอมาข้อพี่ผมเมดิโอครับปาดไว้ครับตะกิซิมเปิดย้ำต่อระเบิดไปหนึ่งครับเฟเลตบอยฮะแล้วดีวิ่งเข้าจี้ไปใส่แล้วรูบิกรูบิกตายผมได้โดยแจ็คกี้เสียจีตรงมิวเข้าไปผมใส่โคนปาดไว้จังหวะนี้ครับผมเซฟฟาดลงกันต่อยิงก็ไปใส่ลีน่าลีน่าตายแล้วมันคิวได้มาสลอตฮะและเออร์วินก็ไม่น่าจะรอดครับผมเรียบร้อยไปจีจีคอครับผม LBZS เป็นด้านบริเวณทัชเกมมิ่งครับผมชนะไปในเกมที่สองครับเสมอกัน หนึ่งหนึ่งฮะ
The radiant ancient lies in ruin.
เล่นนิ่งๆ เล่นดีๆ มีรางวัลครับผม บอกแล้วว่าโคโนจะเปลี่ยนทุกสิ่งครับในเกมนี้ฮะ